ดูซะก่อนนะครับ แค่แก้วน้ำแก้วเดียวนะครับ เขาก็สามารถที่จะเล่นปิกาปูของเขาได้นะครับ นี่เขาคิดว่าเขากำลังอาบน้ำลงได้อยู่ใช่หรือไม่ คุณก็ลอง <coughs> คุณก็ลองดูนะฮะ กลิ้งไปกลิ้งมา ทหารกลิ้งไป ทหารกลิ้งมานะครับ สังเกตใบหน้านะ เป็นสีสันที่สดใสมากๆเลยทีเดียวนะครับผม แค่แก้วน้ำแก้วเดียวนะ แล้วกับปิกาปูของเขานะ กับพี่ไดไดนะ เขาก็สามารถนอนกลิ้งไปกลิ้งมาเลยระวังตกบันไดด้วยนะเว้ยนะฮะ อย่าเพลินไปนะครับผม ระวังด้วยนะครับ ช่วยระวังด้วยนะครับ เฮ้ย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  you know ออกจากที่เกิดเหตุด้วยนะครับ ออกจากที่เกิดเหตุด้วยนะครับ โอเคครับ เรามาต่อที่แก้วน้ำต่อนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่แก้วน้ำแล้วนะ กลิ้งไปกลิ้งมานะครับ ทหารกลิ้งไปกลิ้งมา กลิ้งไปกลิ้งมา อะไรกลิ้งไปกลิ้งมา เอาเลย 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 ลิ้นเลียไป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  ไม่ใช่ตู้เย็นนะจ๊ะ ไม่ใช่ตู้เย็น นี่ไม่ใช่ตู้เย็นนะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่เกิดเหตุ ที่เกิดเหตุ หนึ่ง สอง สาม อ่า มาเล่นต่อเลยครับ เล่นต่อเลยครับ เล่นต่อ เล่นต่อเลยนะครับ กลิ้งไปกลิ้งมา อ่ะ กลิ้งไปกลิ้งมา ทหารกลิ้งไปกลิ้งมา นั่นนะครับ อ่า เล่นไปเล่นเล่นได้เลย เล่นได้เลย เล่นได้เลย ได้เลยเลย เอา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 โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ ตอนนี้กำลังเลียแล้ว อ่ะ ตอนนี้กำลังเลียต่อแล้วฮะ ตอนนี้กำลังกิน กิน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 ไป โอ้โหเอาหน้าไถไปไถมา โอ้โห ไถไปไถมา ไถไปไถมา โอ้ โอ้ กลิ้งไปกลิ้ง เอ้ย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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เล่นต่อฮะ เล่นต่อ เล่นต่อเลยครับ เล่นต่อ เล่นต่อเลยครับ โอ้โห อย่างนี้นะครับ เอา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 จำไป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  เอากลิ้งไปกลิ้งมา เอาจำไปจำไปจำไป โอ้โห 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 ดูเขา มีความสุขนะฮะ ดูเขามีความสุขนะครับ ดูสายตานะฮะ ดูสายตาของเขานะครับ โอ้ ปิกาปู ปิกาปูก็มีนะฮะ โอ้โห โอ้โห อาบน้ำเสร็จแล้ว กูอาบน้ำเสร็จแล้ว นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงแล้ว นี่แหละ เป็นไงล่ะ ชีวิตของกู มีความสุข โอ้ นี่ เป็นไงล่ะ อ่า นี่ โอ้โห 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 อื้อหือ มีความสุขมากเลยนะ โอ้ มีความสุขมากเลยครับ แค่แก้วน้ำแก้วเดียวก็ทำให้นกมีความสุขได้แล้ว นี่นะฮะ คือความสุขที่แท้จริงนะฮะ อย่างธรรมชาติ โอ้โห โอ้โห อืม ทหารกลิ้งไป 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 กลิ้งไป กลิ้งไป ทหารกลิ้งไป ทหารกลิ้งไปกลิ้งมา ทหารกลิ้งไปกลิ้งมา เฮ้ย อย่ากัดขาตัวเอง เฮ้ย อย่ากัดขาตัวเอง เออ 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 เหมือนเชียร์เรือเลยนะครับ ตอนนี้นะเหมือนเชียร์เรือเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห เอาเขากางปีกแล้ว กางปีกเหินฟ้าบินไป กางปีกเหินฟ้า ระวังตกบันไดด้วยครับ ระวังตกบันไดด้วยนะครับ ตกจริงๆด้วยนะฮะ ไม่น่าเชื่อเลยนะฮะ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ โอ้โห ปิกาปูเลย เอ้ย อย่ากัดขาตัวเองนะครับ อย่ากัดขาตัวเองนะ เอ้ย อย่ากัดขาตัวเองนะครับ โอ้ แก้วน้ำแก้วเดียวก็สามารถทำให้นกมีความสุขได้ เอาปิกาปูเลยจ้า ปิกาปูเลย โอ้ ปิกาปูไป เอาปิกาปูไป ยังไง อ๋อ ยังไงจ้า ยังไงจ้า อืมอืมอืมโอ้โหโอ้ฐานกิ้งไปกิ้งมาฐานกิ้งไปกิ้งไปฐานกิ้งเอ้ยอย่ากัดขาตัวเองฐานกิ้งไปฐานกิ้งไป ฐานกิ้งไปกิ้งมาไอ้กิ้งไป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 ไอ้กิ้งไปกิ้งไปไอ้กิ้งไป อ่ากิ้งไปกิ้งไป กิ้งไปเลยกิ้งไปนั่นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอ่าเหมือนเชียร์มวยนะฮะเหมือนเชียร์มวยนะครับตอนนี้นะครับโอ้โหกำลังกัดขาต่อสู้กับตัวเองอยู่นะครับ โอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเอ้ากลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งไปกลิ้งมาอันนั่นแหละ บุกไปบุกไปลุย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 โอ้ลุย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 เฮ้ยเดี๋ยวนี้ต้องเชียร์นะต้องเชียร์นะครับเราต้องเชียร์นะครับแต่โอ้โหตอนนี้ฝ่าย ตรงข้ามนะฮะเขายืนนิ่งตะง่านตะการตาเลยนะครับโอ้โหแต่ฝ่ายของเราเนี่ยนะท่าทางว่าจะไม่ไม่ไม่รู้ยังไงนะไปจะไปท่าไหนยังไงจะไปท่าไหนยังไงครับผมโอ้โหโอ้โหต้องบุกแล้วฮะต้องบุกแล้วต้องบุกแล้วกลิ้งเลยกลิ้งเลยกลิ้งเลยเราต้องบุกแล้วเราต้องสู้แล้วคุกคุกใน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 คุกวงในคุกวงในคุกวงในโอ้โหคุกวงใน คุกวงในเลยเออนั่นแหละอย่างนั้นแหละนั่นแหละเป้าเขายืนอยู่นิ่งเลยนะเป้ายืนนิ่งแล้ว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 สู้เขาสู้เขาเอาลุยเข้าไปลุยลุยเอาต่อยฮุกซ้ายเอาฮุกซ้ายเอาฮุกขวาเอาฮุกขวาโอ้โหกลิ้งไปกลิ้งไปโอ้โหโอ้โหอย่าน็อกนะฮะอย่าน็อกนะครับอย่าเพิ่งน็อกนะฮะอย่าน็อกนะครับนักมวยอย่าน็อกอย่าน็อกนะครับไม่น็อกนะครับเราจะไม่น็อกนะฮะเราจะไม่แขวนนวมตอนอยู่บนเวทีนะครับเวทีเรา แคบมากนะฮะแคบอลังการมากเลยนะครับอ่าระวังตกด้วยนะฮะระวังตกเวทีด้วยนะครับผมเอายังไงต่อครับยังไงต่อโอ้โหกลิ้งนะฮะแล้วเขาเอายังไงครับ ฮุกซ้ายไหมฮะฮุกซ้ายไหมครับ เปียกทั้งตัวเลยแก้วน้ำแก้วเดียวทำไมถึงเปียกได้ขนาดนี้ โอ้ my god เอ้า ยังไงยังไงยังไงเหมือนจะมึนนะเหมือนจะมึนนะครับเหมือนว่าทางฝ่ายทหารของเรา นะทางฝ่ายทหารกลิ้งไปกลิ้งมาของเราจะจะมึนแล้วนะครับเอ้ายังไงเขายืนเขายืนคุกวงในอยู่นะฮะกำลังคุกวงในอยู่นะครับตอนนี้นะอ่าอย่ากัดขาตัวเองนะครับทหารอย่ากัดขาตัวเองนะครับอ่าไปไปต่อไปต่อระวังตกบันไดด้วยนะระวังตกบันไดด้วยนะอ่าอ่าได้อ่าโอ้โหกลิ้งไปกลิ้งมาอ่ากลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งไปกลิ้งมาอ่านั่นแหละนั่นอย่างนั้นแหละมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละต้องสับสนในตัวเองสับสนในตัวเอง <laughs> ต้องอย่างนั้นอย่างนั้นแหละเออขาใครขาใครขาใครขาของเราเองขาของเราเองนะฮะอ่าอ่างงเองฮะอืมดูนะครับอาจจะสามารถตกบนเวทีได้นะครับเพราะว่าเวทีเราเล็กอลังการมากนะครับโอ้โห รัชดาลัยมากเลยนะครับเป็นไงครับสนุกไหมครับสนุกสนานครับเหมือนตู้เย็นเลยเหมือนตู้เย็นเลยตัดภาพไปที่ตู้เย็นนะฮะตัดภาพไปที่ตู้เย็นนะครับผมเราตัดภาพมาที่ตู้เย็นแล้วนะฮะเราตัดภาพมาที่ตู้เย็นแล้วนะฮะอันนี้เป็นเวทีเย็นนะเวทีเย็นเวทีเย็นที่เขาจะต้องปิกาปูนะโอ้โหเป็นไงครับเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับขอสัมภาษณ์ฮะขอสัมภาษณ์นะครับเป็นไงครับเป็นไงครับเอ่อเปิดตู้เย็นไม่ได้เลยนะเปิดตู้เย็นไม่ได้เลยนะครับผมเปิดตู้เย็นไม่ได้เลยนี่ครับมีความสุขสนุกสนานมากนะฮะเอาไงต่อครับโอ้แล้วครับแล้วครับเวลาเราจะเล่นเราต้องเชียร์นะฮะเชียร์ไป cheer up cheer up cheer up คุกวงในเนี่ยคุกวงในนะครับกลิ้งไปเลยครับคุกวงในครับคุกวงในฮะกลิ้งไปกลิ้งมาคุกวงในครับคุกวงในคุกวงในกลิ้งไปกลิ้งมาคุกวงในคุกวงใน คุกวงในคุกวงใน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วคู่ต่อสู้โหดร้ายมากแล้วคู่ต่อสู้โหดร้ายมากแล้วคุกวงในเลยคุกวงในเลยเร็วเร็วเข้าเร็วเร็วเข้าเร็ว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 เข้าฮุกซ้ายครับฮุกซ้ายครับฮุกขวาครับฮุกขวาครับฮุกขวาครับกลิ้งไปกลิ้งมาครับกลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งไปกลิ้งมา กลิ้งไปกลิ้งมาครับกลิ้งไปกลิ้งมาครับครับผมครับผมกลิ้งไปกลิ้งมา ยิงเลยครับยิงเลยครับใคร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 มาข้างบ้านเราเพียวพิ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 วเมียวพิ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 ว เสร็จเหมียวเสร็จเหมียวเสร็จเหมียว เมียวเมียวเร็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 วเข้าเฟืองเข้าไฟเฟืองเข้าไฟเร็ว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 เฟืองเข้าไฟเร็ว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 เข้าให้เวลาอีกนิดเดียวให้เวลาอีกนิดเดียวทดเวลานะครับทดเวลานะครับต่อเวลาต่อเวลาครับต่อเวลาครับขอต่อเวลาไม่ได้นะฮะอย่ามามึนนะอย่ามามึนข้างเวทีนะครับอย่ามามึนข้างเวทีนะครับเวทีเราเล็กอลังการนะครับเร็วๆครับเลยเวทีเราเล็กอลังการหมดเวลา เป้ง